อ๋ออ๋อ
อ๋อนอนเพิ่งตื่นค่ะ นอนเพิ่งตื่นหนูเปลี่ยนแพมเพิร์สค่ะ โอ้คุณพ่อไปตัดผมมาใหม่นี่
เหมือนตัดไหม
เหมือนเหมือนไม่ตัด คือดี งานดี
งานดี
เออ
แนะนำนะฮะ
แนะนำแนะนำ
เราจะซื้ออย่างบุรุษ
อือหือ โอ้โห พี่เวฟ พี่พี่ พี่พี่ อืม เสียงเปิดก๊อกน้ำ โอ้โห มันสวยตังเลยลูกสาวมามีเนี่ย สวยตังเลย อืม ไหนยิ้มสวยก่อนสิ
ยิ้มสวยโชว์ฟันสวย
ยิ้มสวยนี่อ่ะป๊าปี้อ่ะ <laughs> ว่ารู้ที่จะไปจังไหน ขี้
มีมาอีกแล้ว
เออ หนูมีน้องอีกแล้ว หนูได้เป็นพี่อีกแล้วค่ะ
Gmail มาอีกแล้ว
เออน้องจีเมลมาอีกแล้ว โอ้ให้เขาดูหน่อย
เอ้า
เขายังไม่เห็น เออ อะไรล่ะลูก
อืม
หืม โอ้ ได้เป็นพี่อีกแล้ว ตบมือยังขี้ <laughs> ตบมือก่อน
ตบมือสิ
เย้ ตบมือแบบหนังอย่างเงี้ยคือยาเนาะ <laughs> เส้นหนาคุณพ่อโอ้ ความเหนื่อยกูมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
โอเค สู้ๆ
ให้มันจบที่รุ่นเรา
อืม สู้
ง่ายมากเลย
ๆฮะ
ง่ายมากเลย